สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ Morning Moon Village นะครับ คือมาเจอกันแผลบๆเลย คือเมื่อกี้นี้ หลังจากที่อัดคลิปไป ทำงานไม่รู้เรื่อง หัวมันร้อน <laughs> คือ คืออยากจะได้คิวปิดไง คืออยากจะได้คิวปิดไง แล้วปรากฏว่า เปิดไปยี่สิบกล่องได้มาสามอันน่ะ คือแบบว่า เฮ้ย มันรับไม่ได้เว้ย แล้วก็มีน้องหลายๆคนบอกว่า พี่ในเมกาแลนด์น่ะขายเป็นหมื่น เฮ้ย เราไม่ใช้เงินซื้อเว้ย ของพวกเนี้ยเราต้องทำเองกับมือมันถึงจะมีคุณค่าเว้ย <laughs> หัวเราะทั้งน้ำตา มา มาล่าต่อ บ่ายสิบกล่อง คือมันมันไม่ มันไม่ได้อะมัน มัน มัน มันอาการมัน อาการมันหลอนแล้วตอนเนี้ย <laughs> กดเงินเข้าเกมอีกแล้วครับ กดเงินเข้าเกมมา เปิดล่าขนนก เออ แล้วจะบอกไม่ใช่นะ ไม่ใช่ลด energy นะ คือพี่ไม่เก่งภาษาปากีสไง คือไม่ใช่ภาษาป๊าป๊าหมาม้าไง เออ คือภาษาป๊าป๊าหมาม้าก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน <laughs> คือมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ มันคือ เอ่อ น้องบอกว่ามันจะเพิ่มในการ drop พวกไม้กับหินเพิ่มขึ้น ใช่ไหมโอเค สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อู้ เท่าไหร่วะ สมมติได้หกก็เพิ่มอีก อีกประมาณสอง เอ้ย ก็โอเคนะ เยอะอยู่นะ เออ คือไม่แอบดีกว่าวะ มาแอบแถวนี้ดีกว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาต่อใหม่ แป๊บหนึ่ง รับโทรศัพท์ลูกค้าก่อน เคเค มาต่อ มาต่อ ลูก โมโห โมโหแล้ว ลูกค้ามาขัดจังหวะ ไม่สนใจ <laughs> ไม่สนใจลูกคงลูกค้าแล้ว ตอนนี้สนใจขนนก <laughs> เออ ไอ้อีกสิบกล่อง เขาเปิดทีละอันได้ป่ะ คือ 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 คือมาแอบตรงนี้ด่ะ สุดยังเนี่ย ไปแอบสุดๆเลยดีกว่า ไม่มองหน้าใคร อีกสิบอัน มา คือครบสิบปุ๊บหยุดนะ เอาครบสิบขนนกปุ๊บหยุดเลย มา เฮ้ย แครอท มา มาดูกันเลยว่าจะเสียทั้งหมดกี่กล่อง เมื่อกี้ไปยี่สิบแล้วนะ นี่ใส่แว่นตาแบบนี้เลยหน้ามันเออเออหน่อยเผื่อมันจะให้ มา โอ้ย ขยับตูดนะ <laughs> ขยับตูดนิดนึง เอามาอยู่แถวนี้ดีกว่า มาอยู่แถวนี้บ้าง ป่ะ หัวมันร้อนน่ะ หัวมันร้อนมันอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว <laughs> เต้องกดตัวไหนเนี่ยทุกทีเราต้องมีเคล็ดลับกดตัว W ดีกว่า ไอ้ กดตัว W นะเพื่อนๆอมยิ้มอมยิ้มตอนนี้แอบอมยิ้มอยู่ น้ำลายไหลเลย เดี๋ยวกดตัว W คือจริงๆมันก็ได้ไปแล้วนะแล้วมันมันมันก็ complete ไปแล้วนะ W ข้าวโพด เฮ้อเฮ้อ กดตัว U ด้วยตัว U ด้วย W ด้วย แม่งไม่ใช่คนละสามร้อยนะเว้ย W อีกทีหนึ่งมา เปลี่ยนเป็นที่เป็นที่เป็นที่ขยับก้นหน่อยขยับก้นหน่อย เออขยับอีกทีละนิด เผื่อมันจะตัว S ดีกว่าตัว S เอาอ่ะ <laughs> จะเอาขนนกอ่ะ <laughs> เฮ้ย ตัว U ดีกว่ามับเขาให้ นั่นไงเฮ้ยใครบอกว่าช่องเราเกลือไม่เกลือนะครับขยับอีกหนึ่งก้าว สูตรใหม่สูตรใหม่ เคล็ดลับเลยตัว S อีกทีหนึ่ง อย่ากดที่เดิมอย่ากดที่เดิม คือคือกาวไปเรื่อยนะพี่เนี่ย <laughs> ตัวทีตัวทีตัวทีมา แปลว่าตรงนี้ไม่ใช่เว้ย ต้องขยับมาอีกทีหนึ่ง ขยับไปเรื่อย สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ สิบอันมันต้องได้สามอันเดี๋ยววะ นั่นไง ใครบอกช่อง ใครบอกช่องพี่เกลือไม่จริงเว้ย อย่าไร้สาระอย่าไร้สาระ คือพูดกับตัวเองนะว่าอย่าไร้สาระ <laughs> จะเอาขนนกอะ มา อย่าให้โกรธนะอย่าให้โกรธนะ นิวซาแอบแอบมาเปิดแล้วนะ ตัวไหนนี่ตัว E แล้วกันมา เอ้ยกี่อันวะเนี่ยเอ้ยไม่อยากพูดเจ็ดอันเลย อันแรกสามร้อยบาทอันที่สองอะไรวะ อันละอีกร้อยห้าสิบ อันนี้เก้าร้อยได้เจ็ดอัน เฮ้ยไม่น่าเกลียดนะครับไม่น่าเกลียด <laughs> เอ้ยรู้สึกสบายใจขึ้นมาหัวเริ่มเย็นหัวเริ่มเย็น ไอ้สิบอัน ไม่ต้องนะไม่คงไม่ขายของไม่หาลูกค้าไม่ทำอะไรแล้วตอนนี้จะเล่นเกม <laughs> ใครโทรมาแคนเซิลไม่ให้หมด <laughs> เอ้ยอย่าทำแบบพี่นะ บริษัทเจ๊งหมดนะ <laughs> เออ ได้แน่สิบอันแน่นอน มา แล้วเราต้องได้เจี๊ยบขาวด้วยใช่ไหมเราต้องล่าเจี๊ยบขาวด้วยใช่ไหม ไปแอบตรงต้นไม้นี่ดีกว่าเอ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละทีเด็ดเลย เจ็ดอันแล้วนะครับ มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องให้อยู่แล้ว พูดให้กำลังใจตัวเองนะ <laughs> อ่ามา เอ้ยอันที่แปดนะเว้ยเฮ้ยย้ายตูดย้ายตูดขยับตัวเว้ยสูตรใหม่ สูตรใหม่ขยับตัว อย่าอยู่บล็อกเดิม บล็อกเชนมันคือมันต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ <laughs> พูดไปเรื่อย ตัว อี ตัว อี มา โอ้ยทักไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย ขยับขยับอีกหน่อย <laughs> ต้องใส่แว่นนี้เว้ยมันถึงจะเออเออดี <laughs> เอ้ยกี่อันแล้ววะเก้าอันแล้วเจ็ดอันยังไงก็ได้ครับพี่น้อง ยังไงก็ได้ครับขนนกครบสิบแล้วครับ ไม่ได้นี่ร้องนะ <laughs> มา โชว์ไปเลยนี่ไง ใครบอกช่องเกลือเอ้ยไม่เกลือเว้ยหัวเย็นแล้ว <laughs> ขยับตัวดิกนิดนึงขยับตัวดิกนิดนึงเออสูตรใหม่เพื่อนๆอย่ากดรวดอย่ากดทีละอันที่เดิม ขยับตูดไปเรื่อยๆเว้ย มารู้แล้วรู้สูตรแล้วอันนี้สูตรแน่นอน ปากดีจริงครบสิบแล้วปากดีเลยอะ <laughs> อะไรวะไม่ใช่โอ้ ครบสิบแล้วปากดีจริงๆเลย เออเอาดิเอาดิไม่ให้เลยก็ไม่เอาเว้ยครบแล้ว <laughs> เอ้ยอย่าทุเรศนะ <laughs> เออคือแบบเอามาเผื่อตัวอื่นได้ป่ะคือแบบว่าเดี๋ยวคือรอบหน้าเราคือแบบเราอยากได้สองตัวอะไรเงี้ย <laughs> เผื่อไปแจกไงอีกแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ไม่ไม่ อย่าแจกพอแล้วของมันหายากเฮ้ยไม่ไม่ให้แล้วเว้ย เฮ้ยไม่ไม่พูดกับไอ้ที่พูดไม่ไม่นี่คือพูดกับตัวเองนะอย่าไปแจกเขาอย่าไปแจกเขาพอแล้วพอแล้ว ของเราหมดเป๋าแล้ว <laughs> เออ เฮ้ยเห็นมาเอออย่าน่าเกลียดกับเราเด้ จริงๆเมื่อกี้หัวร้อนจริงแบบว่าคือแบบว่าเฮ้ยยี่สิบกล่องได้สองอันเท่าไหร่สามอันใช่ป่ะเฮ้ยคือหัวร้อนไปเลยเว้ยคือแบบว่า ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเข้าห้องน้ำไปอึแม่งก็ไม่หายเว้ย อืมบาบานาน่า คือบานาน่ามันเป็นแรเหรอวะ แม่งขอดูหน่อยดิบานาน่านี่มันเป็นแรวะ โอ้ ทำให้ทำให้ดีใจเกอร์มากล่องสุดท้าย เดี๋ยวเราต้องเอาเจี๊ยบขาวด้วยใช่ไหมเราต้องล่าเจี๊ยบขาวด้วยใช่ปะ แล้วตังเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ คือทั้งหมดเปิดไปทั้งหมดสี่สิบกล่องสี่สิบกล่องตีไปกลมๆพันสอง พันสองมาได้สิบเอ็ดอัน ตีไปตกขนนกขนนกละร้อยร้อยกว่าบาท ขนนกละร้อยกว่าบาท แม่เจ้า นี่คือต้องดวงดีๆแบบพี่นะเว้ยถึงจะได้ <laughs> ปากดีอีกแล้ว ไข่ โอ้โห สิบห้า ได้กี่อันนะเนี่ย กี่อันวะหกอัน ถ้าหกอันไม่ได้ไม่ได้นกไม่ได้กุ๊กไก่ ลูกเจี๊ยบนี่ หัวร้อนนะ เอาวะ <laughs> เอาวะ ดวงมันมาแล้วเว้ยตอนนี้ดวงมันขึ้น ถ้าไม่ได้ลูกเจี๊ยบนะร้องไห้นะบอกให้นะ ไม่กินข้าวเย็นเลยวันเนี้ย <laughs> แถวนี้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 มันแจกลูกเจี๊ยบอยู่ ลูกเจี๊ยบตัวแรก มา โชว์ให้เขาเห็นไปเลย เก้าสิบลูมี่แม่งเกือบ เกือบสามพันว่ะ ตายแล้วโหดที่หาย ไป เจี๊ยบ โอ้โห อันแรกไปแล้วเว้ยเฮ้ย เริ่มเริ่มขาสั่นแล้วขอตัวเดียวเว้ยไม่ได้ขออะไรขอแค่ตัวเดียวสามพันนะเว้ยตัวนี้ ตาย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  ขยับตัวแล้วเว้ยเฮ้ยมา ไข่หกใบ เจี๊ยบตัวหนึ่งขอเจี๊ยบตัวเดียว แค่ตัวเดียว ป้า เฮ้ยงานหยาบแล้วไปสองตัวแล้วไปแอบตรงนี้ดีกว่า หลบร่มหลบร่ม ตรงนี้ดีกว่า <laughs> เริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้ว มา ขอตัวเดียวเจี๊ยบแค่ตัวเดียวพอ อย่านะเว้ย หัวร้อนหนักกว่าเดิมนะเว้ย เจี๊ยบ มาแล้วเจี๊ยบน้อย ลาลาลาอีกสามตัวไม่ได้เจี๊ยบแม่งเท่ากับตัวละสามพัน แอบลงตรงนี้ดีกว่าบ้าชิบหายเกมหาอะไรดูตังเก่งชิบหาย อ้าวแล้วเล่นทำไม <laughs> วะ อยากเล่นน่ะ เออ เจี๊ยบสักอีกอีกสามตัวที่เหลือขอเจี๊ยบหมดเลยนะโอ้โหแบบจะแบบ happy เลยเว้ยวันนี้กินมาม่าอร่อยเลย เอาเงินมาม่า <laughs> เอาเงินมาม่ามาซื้อ <laughs> W เจี๊ยบคุง เชี่ยตัวละสามพันจริงเหรอวะ แม่งเจี๊ยบตัวละสามพันบ้าไปแล้วไปซื้อเอาในเมกาแลนด์แม่งตัวละพันห้า บ้าเปล่าวะเนี่ย จัดไป ขอสองตัวนะมันไม่มันน่าเกลียดเท่ากับเมกาแลนด์ขาย ขอสองตัว ย้ายขาดทุนเลยนะ ขอสองตัวนะ ถ้าได้ตัวเดียวนี่เจ๊งนะขาดทุนนะ ตัว อา ป่ะ ตายแล้วตายหาแล้ว ตายหาแล้ว ดีนะเนี่ยที่ได้ไปแล้วตัวหนึ่งโอ้โหหัวร้อน ตัวสุดท้าย พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบตรงนี้แหละ ถ้าไม่ได้ก่อนหน้านี้นี่อันสุดท้ายนี่ ซีดเลยนะ มาเจี๊ยบน้อย โอ้โหไม่ได้ เจี๊ยบตัวเกือบสามพัน เจี๊ยบขาวสามพัน เออใครบอกว่าตัวนี้ถูกถูกวะ แน่เอ้ย รอดสี่พันแน่นอนตัวนี้ ก็จะได้ตัวโอเคที่เหลือก็ขาดมังคุดอีกสี่อัน กับ อาหนังอีก เท่าไหร่นะร้อยห้าสิบ อ่ะโอเค ก็คลิปนี้ก็เป็นอะไรที่แบบเล่นเสียวอะเล่นแก้หัวร้อนที่เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้แม่งหัวร้อนเลยอู้ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ลูกเจี๊ยบนะ มีมีเติมอีกแน่ต้องมีแน่กระทุ้งอีกแน่ <laughs> กระทุ้ง โอ้ยขนลุกเลยอะ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้รู้สึกวันนี้สองรอบแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับล่าเจี๊ยบกับล่าขนนกนะครับ ก็ ไม่ได้ไม่เสียความรู้สึกเออช่างมัน <laughs> หมดตัว <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ